ไหนทำอะไรอ่ะ
เล่นเกมหาตังค์กินหนมหาตังค์กินหนมจ้าเกมอะไรก็ไม่มีเกมอะไรเกมปกตินี่เลย
เกมอะไร เป็นเกม เป็นเกมแบบไหนเอ่ย
เกมแบบแบบเนี้ย
อู้น่าสนใจนะ
หมุนเล่นๆไม่มีอะไรมากเว้ย
จริงเหรอ
เอาก็ กดเล่นๆอ่ะ
อ๋อกดเล่นเล่น
เออเล่นๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เล่นเล่นๆจริงเหรอทำไมตังค์เยอะจังเลย
มันก็ได้กินขนมบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวเนี้ย
อ๋ออยากเล่นบ้างอ่ะ
เออ ถ้าสนใจเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ก็ได้เกมเนี้ย
ก็ได้โอเคส่งมาส่งมาเลย
เออ
ส่งมา
เนี่ยได้ตังค์กินขนมพอดีน้ำชาว่ะเพื่อนว่าเย็นนี้ไป
ชอบชอบไปชอบเล่นดีนี่
เออ
ว้าวไปดูเล่นที่นี้ส่งมาให้ดีกว่า ไหนนะ นี่ไงส่งมาแล้ว ทำไงดีเล่นยูทูบไม่ขึ้นเลยอ่ะ เข้าหาซอดีกว่า อืมรอซอ
ว่าไงอุ๋ม
ซอ
ว่าไง
ช่วงนี้แบบ ขอยืมตังค์หน่อยได้ไหมอ่ะ
ยืมทำอะไรอ่ะ
เอาไปลงทุนอ่ะ
ได้จะเอากี่บาทอ่ะเอ๊ะแต่ว่าแบบให้ยืมอย่างเดียวแบบไม่มีสิ่งตอบแทนก็ไม่ได้ป่ะ
ก็คิดดอกไปเลยไม่เป็นไรหรอก
ได้จะยืมกี่บาทถ้างั้น
อืมสัก หมื่นหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ได้ พร้อมเพย์เบอร์เดิมเนาะ
ใช่แล้วเบอร์เดิม
โอเคเดี๋ยวโอนไปให้
โอเค
เนี่ยจะโอนละ
โอเคเลยรอรับอยู่
นี่โอนให้แล้วนะ
โอเคเข้าแล้ว
โอเคอย่าลืมจ่ายตังค์ด้วย
โอเค
โอเคไปแล้ว
บ๊ายบาย
บายจ้ะ
บ๊ายบายจ้ะ
One week later.
เออ เล่นไม่ได้เลยอ่ะช่วงนี้เสียอย่างเดียวเลยอ่ะ เอาตังค์ไหนคืนเพื่อนดี
สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าแทงร้อยบาทจะชนะแปดสิบ แปดสิบครั้งอ่ะ
โอ้
อ่า
จะชนะตลอดเวลาในช่วงแรกๆพอเล่นไปเล่นมากลับมาเล่นบ่อยๆแล้วเอ้ยชักเริ่มติดแล้วลดมาเหลือห้าสิบ ห้าสิบแล้วกันแล้วแต่ดวงพอเล่นไปนานๆลดลดมาเหลือสักให้ชนะแค่
นี่ อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
อืม
เล่นเท่าไหร่ก็จะแพ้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 แต่ด้วยก็จะแพ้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 
ฮัลโหล
มาเรียนตอนไหน
อืมมาเรียนตอนไหนหรอ ไม่รู้อ่ะไม่อยากไปเลยช่วงนี้
แต่จะติด F แล้วนะ
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืมโอเค
โอเค
เฮ้อนี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วทำไมอุ่มยังไม่ทักมาอีก ต้องทวงมันแล้วไหมอ่ะ
โทรบ่อยเกินไปแล้วบล็อกดีกว่า บล็อกแล้ว
อ้าว เล่นบล็อกเบอร์กันเลยเหรอเดี๋ยวเจอแน่มาเล่นกับระบบเดี๋ยวเจอไม่ไหวละ
วันสุดท้ายละจะทำให้ได้ เติมตังค์ดีกว่า อ้าว อะไรอ่ะพอเติมตังค์แล้วตังค์หายหมดเลย ทำไมดี เฮ้ยใครทักมาเนี่ย เอาไงดีวะ เอ้าโทรมาทำไมอ่ะ ฮัลโหลแม่ เอ้า ทำไมตำรวจมาหน้าบ้านอ่ะ
ค่ะ ก็ดังวิดีโอที่เราได้รับชมไว้นะคะ เราได้รู้ถึงผลเสียของเว็บพนันออนไลน์หากถูกชักชวนหรือโฆษณาและลิงก์ต่างๆ เราควรหลีกเลี่ยงเป็นที่สุด เพื่อทรัพย์สินของตัวท่านและคนรอบข้างค่ะ
ครับ ซึ่งจากคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้จะเห็นได้ว่าทั้งตัวไนท์เองทั้งตัวผมเอง ซึ่งเป็นฝ่ายชวนและฝ่ายเล่น ก็มีความผิดทางพรบการพนันมาตราที่ สิบสอง ที่บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดเป็นผู้ชักชวนและผู้ใดเป็นผู้ที่เข้าไปเล่นการพนันนี้เนี่ยจะมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ ในโอกาสนี้ผมขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอ Final Project เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ